สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาฝรั่งมาปลูกนะครับ เมื่อกลางกลางฤดูฝนนี่เองครับ นี่ก็เข้าสู่หน้าแล้ง ที่สำคัญคือต้นเขาสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆเขาก็ให้ลูกแล้วนี่ฮะ เยอะมากเลยครับ จริงๆไอเดียของการ ตอนมาแล้วให้ลูกอย่างนี้เนาะส่วนใหญ่เขาเด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดทิ้งหมดเลยเนาะ อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ ดูจากทรงใบน่าจะเป็นหงจ้วนสือนะครับ เพราะใบเขาจะยาวๆเนาะ นะครับ ทีนี้พอมันให้ลูกอย่างนี้นะครับเนี่ยเราก็เด็ดทิ้งนะฮะเด็ดไปแล้วนะครับ มันก็ยังให้มาอีกสามเลยครับ นี่ฮะ ดอกกำลังออกอีกครับ เนื่องจากกิ่งพันธุ์ที่เราได้มาสมบูรณ์นะเราก็เด็ดทิ้งเพิ่มเลยครับ อ่ะนี่สองเอาเอาหนึ่งเอาไว้สักหนึ่งเนาะ เพื่อนเนาะอยากลองกินดูนะครับ เอาไว้สักลูกนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวอันนี้ถ้าออก เขาติดขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะเด็ดอีกนะครับเพื่อนๆก็ เนื่องจากต้นที่เป็นกิ่งตอนเนี่ยนะครับ เขาก็ยังจะกำลังฟอร์มเนื้อฟอร์มตัวยังไม่สมบูรณ์หรอกนะครับ รากก็ยังหาอาหารได้ไม่เต็มที่เนาะเนื่องจากเป็นกิ่งตอนเนี่ย รากแก้วจะไม่มีนะครับ ดังนั้นนะครับเขาก็ ต้องใช้เวลานะครับ นี่เราก็ค้ำไว้แต่ตรงนั้นเดี๋ยวเอาออกด้วย เดี๋ยวเอาไม้ค้ำออกด้วยนะครับ เหตุผลที่เอาไม้ค้ำออกเนี่ยนะครับเพื่อนๆพอต้นเขาจะได้ยืนได้ด้วยตนเองนะเขาจะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆค้ำไม้ค้ำตลอดเวลาพอเราออกปั๊บเนี่ยต้นเขาก็จะเปราะหักง่ายนะครับเนาะนั่นก็อย่างนี้นะครับ กิ่งตอนหกเดือนเองอะ่ะได้ลูกแล้วเพื่อนๆข้อดีของกิ่งตอนคือให้ลูกเร็วนะครับข้อเสียคือต้องมีการดูแลเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะ ฝรั่งครับ ได้ยอดอย่างนี้ได้กิ่งพันธุ์อย่างนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีฝรั่งบ้านนะครับ เพาะใส่ถุงดำดีๆเนี่ยนะเพื่อนๆนะ เอายอดเอากิ่งพวกนี้มาเสียบเลยครับ เพื่อนๆก็จะได้ต้นพันธุ์ใหม่ที่สมบูรณ์ทั้งรากแก้วรากฝอยเนาะ นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูกิ่งตอนฝรั่งสวยๆนะครับฝรั่งไส้แดงที่ให้ลูกแล้วครับแล้วก็เด็ดลูกออกกันนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับฝรั่งไส้แดงบ้านพันไม้พอเพียงครับสวัสดีครับ